สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจอารมณ์คมคายครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกกลุ่มไลน์อาร์ไซที่คม VIP ทุกท่านด้วยนะครับ ผมหมายถึงคมบุกล้วนครับ วันนี้ตามมาวิเคราะห์ฟันธงเกมการแข่งขันฟุตบอลครับ ที่จะลงทำการแข่งขันกันใน ค่ำคืน วันอาทิตย์วันนี้นะครับ สอง มกราคมนะครับ คืนนี้ก็ยังมีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันเยอะ เมื่อวานนี้ ลุ้นสเปอร์แทบตายสุดท้ายก็ได้มา หนึ่ง ประตูนะครับหนึ่งคู่วันนี้เลือกมาครับ ชอบที่สุดเลือกไปที่เกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เกมรอบ สาม ทุ่มตรงเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ทีมอันดับ สี่ ของตารางครับ วันนี้มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้นะครับทีมอันดับ ยี่สิบ ที่จ่อโซนตกชั้น ห่างแค่ สาม คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็เป็น สอง ทีมที่ไม่ชนะใครในเกมล่าสุดนะครับ แต่ว่าพอเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ย ผมว่าเกมในบ้านของพวกเขานี่ก็ถือว่าจัดจ้านไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เก้า เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลย อาจจะมีสะดุดเสมอให้เห็นถึง สี่ เกม แต่ว่า ก็ชนะให้เห็นได้ถึง ห้า เกม ซึ่งถ้าเทียบกับคาร์ดิฟแล้วเนี่ย ผมว่าคาร์ดิฟยังดูเป็นรองกว่าเยอะนะครับ ห้า เกมหลังสุดเนี่ย คาร์ดิฟชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ผลงานช่วงนี้กำลังมีปัญหาพอสมควร แถมวันนี้เนี่ย ตัวหลักอย่างเลอันโดรบาคูน่าครับ มิดฟิลด์ตัวตัดเกมยังมาติดโทษแบนอีกนะครับ ก็เลยมองว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยที่เป็นเจ้าบ้านยังดูดีกว่าพอสมควร แม้ว่าจะขาดไปหลายคนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกคารันแกรนต์อเล็กซ์โมวาดเนี่ยที่เป็นกองหน้าตัวเป้าที่ติดโควิดนะครับ แต่ว่าตัวผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยเอาจริงๆเวสต์บรอมวิชก็เป็นผู้เล่นระดับพรีเมียร์ลีกหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกคลายบัตลี่ เจคลิเวอร์มอร์คาลัมโรบินสันนะครับ พวกนี้นะครับ ผมเชื่อว่าในบ้านเนี่ยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนยังดีพอที่จะอัดคาร์ดิฟได้ คาร์ดิฟซิตี้ไม่ใช่ทีมที่เล่นเยือนดีอยู่แล้วนะครับ เรทเปิดให้ทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นต่อคาร์ดิฟซิตี้อยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะครับ บางที่อาจจะไปลูกควบลูกครึ่งแล้วล่ะ ผมว่าวันนี้หนึ่งประตูมีครับสำหรับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนน่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ ทีมที่ ไม่ชนะใครมา สอง เกมแล้ววันนี้ให้เขาต่อตั้งลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็เลยอยากเชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ เชื่อว่า หนึ่ง ประตูเนี่ยมีแน่ๆ ทีนี้มาลุ้นกันว่าจะมีประตูที่ สอง หรือเปล่าเท่านั้นเอง ไม่เสียครึ่งก็กินเต็มครับสำหรับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันนี้นะครับชอบไปที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่สุดนะครับ ส่วนที่เหลือคืนนี้เป็นอะไรไปรอติดตามกันได้ครับ VIP มีฝากไว้ให้ S I A T I K O M VIP วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ